ที่เราจะเช็ดเหล้าไปแล้วนะ
เอามาเร็วมาส่งน้ำพาแล้ว ส่งน้ำพากันแล้ว
บอกแม่มาล่ะเอี้ยแม่มาตัว อ้าวพี่ยกมาไปไหนล่ะ ยกมาแล้วไปไหน
แม่นั่งนั่งทางซ้ายพระ
โอ้เล่นโยคะ นี่ครับโยคะท่าที่หนึ่ง
ถ่ายถ่าย video เครื่องนี้ให้หน่อยสิเปิดตรงไหนอะ เดี๋ยว
ส่งน้ำพาแล้วก็
อ่ะเร็วนายแบบกับนางแบบเร็ว action
เขียวกับชมพู
แช่
ตัดกันสุด
โอ้โห โอ้โห
แล้วแม่ผมยัง
ขานะเนี่ย
อือหือดูนี่ โหอาหนูว่าสูงไม่ถึง
ตาเรา
จะใต้สูงดิ
ต้องต้องใช้เป็นมุมถ่ายทอดสด
ช่วยบอกหน่อยว่าระหว่าง